สวัสดีครับท่านผู้ฟังช่องเผยแผ่บารมี by โจ ภันธกานต์ นะครับ เรื่องเล่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ทางจิตของคุณแม่ชีจันทาฤกษ์ยาม แห่งวัดป่าภูริทัตตะ บ้านไร่พัฒนาตำบลดู่อึ่งอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์สมัยที่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่นะครับ คุณแม่ชีจันทายังเป็นฆราวาสอยู่ หากจะกล่าวถึงอำนาจจิตที่แม่ทาได้นำมาอธิษฐานจิตช่วยเหลือผู้คนนั้นต่างๆนั้น มีเป็นจำนวนมากมายมหาศาลหลายท่าน แต่การสงเคราะห์ช่วยเหลือเป็นการช่วยได้เพียงบางครั้งบางคราวไม่ยั่งยืน เพราะสิ่งใดๆในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง จะมีอยู่อย่างเดียวที่ยั่งยืนก็คือจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสทั้งปวง จิตแท้วิสุทธิจิต หากผู้ใดปฏิบัติได้เข้าถึงความสุขสงบย่อมมีตลอดไปแก่จิตดวงนั้น การที่จิตสงเคราะห์ผู้ใดได้นั้นต้องขึ้นอยู่กับกรรมของผู้นั้นเป็นหลัก และบุพกรรมของผู้อธิษฐานจิตช่วยว่าเรามีบุพกรรมร่วมกันมามากน้อยเพียงใด แรงใดจะเสมอด้วยแรงกรรมเป็นไปไม่มี เรื่องอำนาจจิตนี้ไม่ค่อยจะมีผู้ใดเชื่อง่ายๆ ต่อเมื่อได้มาสัมผัสด้วยตนเอง ได้ประจักษ์ด้วยตาตนเอง เช่นการค้าขายดีขึ้น เงินทองหมุนคล่องมือ หรือในสิ่งที่มนุษย์ปรารถนามุ่งหวังผลสำเร็จผลนี้ จึงจะน้อมจิตศรัทธาในเรื่องนี้ โดยลืมนึกถึงกรรมของตนในปางก่อน อย่างเช่นอาจารย์มนตรีอาจารย์โรงเรียนบ้านเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า ผมได้มาหาแม่ทาพิจารณาให้ แม่ทาก็บอกว่าจะได้เลื่อนขั้นก็ปรากฏว่าได้เลื่อนขั้นจริงๆ เพราะสมัยก่อนนั้น 8-9 ปี ถึงจะได้เลื่อนขั้นทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งผมได้ทำสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทหาย ไม่ทราบสาเหตุว่าหลุดออกจากคอไปตั้งแต่เมื่อใด ไปส่งของกลับมาก็ได้แวะกราบคุณแม่จันทา ท่านก็บอกว่าสร้อยที่หายไปนั้น อาจารย์มนตรีจึงบอกกับแม่ทาว่า ผมไม่เอาคืนหรอก แม่ทาบอกว่าผู้หญิงน่ะเก็บได้ แม่ทาถามอาจารย์มนตรีว่าจะเอาคืนไหม อาจารย์มนตรีจึงบอกกับแม่ทาว่าผมไม่เอาคืนหรอก พอหลังจากนั้นตกกลางคืน ผมก็ได้ฝันว่ามีบุคคล3 คน เข็นรถเข็นที่มีโลงศพเข้ามาหา แล้วได้เข้ามาบอกผมว่าหายกันนะเรา ต่อมาปรากฏว่าผมได้ไปเห็นผู้หญิงผู้หนึ่ง สวมใส่สร้อยคอเส้นนั้น ซึ่งผมรู้ว่า และมีความมั่นใจว่าต้องเป็นสร้อยของผมแน่นอน เพราะจำจี้ที่สร้อยคอได้ แต่ก็ทำไม่สนใจเพราะถือว่าใช้กรรม ต่อมาผมได้ขับรถยนต์ไปชนคนซึ่งผมเชื่อว่าต้องตายแน่ๆ ผมจึงได้กลับมาบ้านแล้วก็เก็บเสื้อผ้า และเงินได้ประมาณ 10,000 บาท เพื่อจะหนีลงกรุงเทพ พอเดินทางมาถึงตัวอำเภอหนองฮี แฟนก็ตามมาทันแล้วแนะให้ผมมากราบแม่ทาก่อน พอมาถึงบ้านแม่ทา แม่ทาจึงได้กำหนดจิตดูให้ บอกว่าไม่มีปัญหา ให้ไปหาตำรวจพูดจาตกลงกัน อาจารย์มนตรีจึงได้กลับไปให้การต่อที่โรงพัก ปรากฏว่าเจ้าที่ตำรวจก็สามารถพูดจาตกลงกันได้ ทางคนที่ถูกรถชนก็ไม่ตาย แต่บาดเจ็บเฉยๆ อาจารย์มนตรีก็เสียเพียงค่าปรับและค่าทำขวัญให้แก่คนเจ็บ เพราะเขาไม่เอาเรื่องใดๆเลย เรื่องนี้จบลงด้วยดีหมดเวรหมดกรรมต่อกัน กรรมชั่วจากในอดีต แต่ชาติอันบุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผล เหมือนน้ำนมที่รีดในขณะนั้นยังไม่แปรไปฉะนั้น บาปกรรมย่อมตามเผาคนพาลเหมือนไฟอันเถ้ากลบไว้ฉะนั้น กรรมอกุศลที่คนเพิ่งทำลงไปใหม่ๆ ก็เหมือนกับน้ำนมที่เพิ่งรีด ซึ่งยังหอมหวานดื่มได้อย่างอร่อย แต่นานไปนมนั้นก็จะบูดเน่าและเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณ การทำกรรมชั่วจากในอดีตชาติ กับล่าเริงว่ากรรมนั้นที่ทำนั้นได้ผลดี แต่ผลของกรรมชั่วก็รอคอยให้ผลเหมือนน้ำมันที่รอนานอีกหน่อยก็คงจะบูดและให้โทษแก่ผู้นั้น ผลของบาปกรรมก็เช่นกัน ย่อมตามเผาคนทำเหมือนกับไฟที่ถูกเถ้ากลบไว้ คือแม้ไม่เห็นเปลวไฟก็ไม่ได้หมายความว่าไฟสิ้นความร้อน หมดฤทธิ์เผาผลาญ กรรมชั่วที่เพิ่งทำก็เช่นกัน แม้จะไม่ได้รับผลในทางเลวร้ายทันที บางครั้งอาจจะได้รับผลดีเหมือนกับที่ได้ดื่มนมสด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านานไปแล้ว ผลกรรมชั่วนั้นจะไม่ตามมา เพียงเพราะผลกรรมดีบางอย่างมากลบไว้ก่อน เหมือนเถ้าที่กลบความร้อนไว้ เพียงไม่นานเถ้านั้นก็หมดไป ไฟก็ สามารถทำหน้าที่เผาผลาญได้ตามฤทธิ์ของมัน ฉะนั้นคนทำชั่วมักจะเริงร่า เพราะไม่ได้รับกรรมชั่วนั้นทันที แต่ก็มักจะโอดครวญดิ้นทุรนทุราย เมื่อกรรมชั่วนั้นเวียนมาให้ผล ถึงตอนนั้นบางคนก็วิ่งพ่านหาพระดี หาวัดดี เร่งทำบุญด้วยหวังจะเอากุศลผลบุญมาล้างผลกรรมชั่วที่ตนกำลังได้รับ แต่เมื่อผลบุญที่เพิ่งทำยังไม่บังเกิด เพราะผลกรรมชั่วที่เคยทำไว้ก่อนมันเป็นกำแพงหนาแน่นขวางกั้นไว้ ก็มักจะบ่นด้วยความน้อยใจประมาณว่าทำดีไม่ขึ้น แต่ลืมคิดไปถึงตอนที่ทำชั่วไว้แม้แต่ครั้งนั้นในอดีตชาติ กรรมนั้นอาจจะไม่ให้ผลในชาตินี้ด้วยซ้ำ หากกรรมดีที่ทำไว้มีมากมาขวางไว้ คนหลายคนจึงเริงร่ากับการทำชั่ว ด้วยเห็นว่าผลแต่กรรมชั่วนั้นไม่มี เพียงเพราะผลกรรมนั้นยังไม่แสดงออกมา